นะครับ รถของท่านนั้นจอดอยู่บริเวณริมถนน ขอความกรุณาให้ ที่ ซึ่งมีทีมงานจิตอาสาหลายๆท่าน ที่ได้คอยชี้ทางออกบอกทางบุญเป็นผู้กล่าวนำขับ เห็นญาติโยมมากันเยอะแล้วปลาบปลื้มใจที่คนไทยหรือหลายๆสัญชาติมีจิตศรัทธา หันหน้าทำบุญ เข้าวัดเข้าวา หรือว่าท่านใดไหว้หลวงพ่อรุ่งแล้วเดินลง
ไทยไว้
ที่มีขนาดกว้าง
ขอลาผลคุณ
เก้าเมตรเก้าเซนติเมตร
จะได้เป็นตลอด
โดยมีความสูง สิบสองเมตรเก้าเซนติเมตร
มานั่งนั่งนะครับมีโชคมีชัย
ตั้งตระหง่านอยู่บนฐาน
สิ่งใด
ซึ่งเกิดจากปัจจัยที่พ่อแม่พี่น้องร่วมบริจาคเข้ามาร่วมหนึ่งร้อยล้านบาท เกิดจากความศรัทธาเกิดจากปัจจัยแรงกุศล ที่เราเทวดาสาธุชนได้ร่วมกันสร้าง ปีหนึ่งเพียงแค่หนึ่งครั้ง มีโอกาส ได้มาปิดทองทำบุญไหว้พระได้มีโอกาสมาทำบุญเลือกใช้ของกินของใช้ นะครับหลากหลาย มากมายหลายร้าน ไม่ว่าจะเป็นร้านเจ้าดังใน TikTok ร้านเจ้าดังใน พ่อคุณแม่ไม่ได้มาก็อย่าลืม นะครับมาทำบุญที่วัดท่ากระบือแล้วอย่าลืมทำบุญกับพระในบ้านด้วยคุณพ่อคุณแม่เป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับหรือท่านใดที่คุณพ่อคุณแม่ได้มาทำการร่วมวัดไปแล้วได้จากลูกๆหลานๆก็ขอเชื้อเชิญนะครับเนี่ยนะครับอานิสงส์เนี่ยแรงกล้า ซึ่งนะครับในขณะนี้ พระคุณเจ้าจากอารามวัดท่ากระบือได้ให้ความเมตตา นั่งฉลองศรัทธาญาติโยม สาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลที่มีจิตศรัทธาจะทำบุญถวายสังฆทานก็ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธา หรือว่าทำบุญถวายสังฆทานเสร็จแล้วนั้น ก็ต้องขออนุญาตคนละแบงค์คนละใบแบงค์เก่าๆใดๆสีใดก็ได้ นะครับได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรสตางค์ตักบาตรพระประจำวันเกิด ทำบุญตักบาตรสตางค์แล้วกลับไปสตางค์เต็มกระเป๋าสตางค์เต็มบ้านรวยรวยเฮง หรือว่านะครับเดินผ่านบริเวณด้านสระน้ำเหรียญพระรุ่งทางด้านซ้ายมือ ด้านข้างศาลาทำบุญหรือว่าศาลาการประเรียนหนึ่งร้อยปีด้านใน หลายท่านเลยที่เป็นเจ้าภาพบริจาคทรัพย์ เป็นสปอนเซอร์ขณะนี้ทราบมาเกือบหนึ่งแสนบาทแล้วหลายๆท่าน ก็ต้องขออนุโมทนาบุญ นะครับผู้สุขผู้หาทุกท่านเลย มี จิตอันเป็นศรัทธาแรงกล้า รถนะครับจอดอยู่ทั้งสองทางไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลาน